เขามีฉายาว่านักซิ่งสายสูบเริ่มต้นเลย
ก่อนที่มาเป็นตำรวจด้วยซ้ำ
เฮ้ยเป็นโจรมาก่อน
ผมชอบ
เฮ้ยนะแล้วขี่รถเข้าไปเจอด่านตำรวจจับอะไรอย่างเงี้ยท่อดังอะไรเงี้ย เอาฟังสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing นะครับผมวันนี้ผมก็จะพามารีวิว ซี บี อาร์ พันนะครับของใครทุกคนก็น่าจะรู้ดีเพราะว่าอยู่ในคลิปของเราบ่อยซะเหลือเกินสำหรับ ซี บี อาร์ พันคันนี้นะครับผมวันนี้จะมาแปลง ซี บี อาร์ พันเป็นรถวิบากพันซีซีไม่ใช่วันนี้ผมจะมารีวิวรถคันนี้และเจ้าของคันนี้กันนี่เขามีฉายาว่านักซิ่งสายสูบ นี
สวัสดีครั่บ
สวัสดีครับคุณตั้มสายสูบครับผม
It's the motherfucking Eagle Double G.
นะตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี เลยรีวิวพี่ตั้มหน่อยรถพี่ตั้มรีวิว ซี บี อาร์ พันคันนี้พื้นเพคุณตำรวจมายังไงเป็นมายังไงถึงได้มาขับขี่รถด้วยกันเนาะ
ก็แรกๆเลยครับเริ่มต้นเลยก่อนที่มาเป็นตำรวจด้วยซ้ำ
อ่าเริ่มต้นเลย เฮ้ยเป็นโจรมาก่อน
ผมชอบ
เฮ้ยนะ
ชอบครับผมเป็นคนที่ชอบในรถอยู่แล้ว
อ่าชอบ ชอบในรถคือรถอะไรหมายถึงรถบิ๊กไบค์
รถรถ บิ๊กไบค์นี่แหละ
อ๋อมี
แรกๆเลยตอนที่อยู่มหาลัยนักศึกษาเขาขับมันมีคนขับแต่ก่อนมันมีดูคติมอนเตอร์นะ
เห็นนักศึกษา มอนเตอร์เจ็ดเก้าห้าหรือเก้าหก
ใช่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ก่อนผมก็ยังไม่
เอาสรุปเห็นจริงไหมนี่
รู้ขนาดนั้น เห็นจริง
อ่าโอเคงั้นเอาตีเป็นว่าเจ็ดเก้าห้าเก้าหกนี่แหละ
<laughs> แล้วก็มีความฝันอยากจะได้
ความฝันด้วย
อืม
เดี๋ยวรถคันนี้ซื้อก่อนที่จะเป็นตำรวจหรือว่า
ซื้อหลังครับซื้อหลัง
ซื้อหลังก่อนที่จะเป็นตำรวจ
คันนี้ซื้อหลัง
อ่า
คันแรกที่ผมอยากจะได้เลยตอนนั้นนินจาสองร้อยห้าสิบ
นินจาสองร้อยห้าสิบมีเหรอ
หรือสามร้อยนี่แหละหรือนินจาสามร้อยนี่แหละ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้บอกว่าไม่รู้ไงเห็นดูกติมอนเตอร์เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าหกแต่อยากได้นินจาสามร้อยอ่า
เออ <laughs> พอมาซื้อจริงๆเข้าไปซื้อ
อ่า
Honda
ซื้อ Honda หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
อ่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ก็สีอะไรสีดำ
ดำแดง
ดำแดงอ่ะ
ใช่
นี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะ
สีดำแดง
กิ้งกิ้งอ่าขี่ได้กี่ปี
ก็ คันนั้นขี่ได้
อืม
สองปี
สองปี
ใช่ครับสองปี
โอ้โหปีไหนประมาณสองพันสิบเจ็ดโอ้โห
หรือ เอ้ยสิบหกสิบหก
สิบหกพูดนานเลยนะ
ใช่ นานนานนาน
ตำรวจถือว่าเป็น biker นานแล้วนะพอๆกันกับเราเลยปีสองพันสิบหก
นานปีปีสองพันสิบหก
อ่าแล้วขี่ได้กี่ปีสองปี
มาต้นปีสองพันสิบแปดก็
อ่าฮะ
มาเอาคันนี้
ขยับขึ้นมาคือคันนั้นเป็นมือหนึ่งไหม
มือหนึ่งครับ
มือหนึ่งเสร็จแล้วก็ขาย
ครับ
ขายให้เพื่อน
ครับ
ทำไมถึงมาได้คันนี้หรือว่าคันนี้เป็นรถเพื่อนมาก่อนไหมหรือว่า
เป็น คันนี้เป็นรถเพื่อนครับ
เป็นรถเพื่อนด้วย
รถเพื่อนที่เป็นตำรวจด้วยกันแหละ
เป็นตำรวจได้กัน
ใช่ครับ
ตำรวจขายให้ตำรวจ อ่าก็คุยกันง่ายๆเนาะ
เพื่อนมันซื้อมาแล้วทีนี้เหมือนกับว่ามันไม่ใช่สไตล์มัน
ไม่ใช่สไตล์
มันก็เลยเอาคันนี้ให้
ทำไมถึงว่าไม่ใช่สไตล์
มันเหมือนกับไปค้นพบตัวตนมันนะครับ
อ๋อ
มันไปขับฮาร์เลย์
ก็เลยขายคันนี้ให้
ใช่ขายคันนี้ให้
อ่าแล้วเราก็ขาย ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์คันนั้นไป
ใช่ครับ
โอเคตอนนั้นได้ยังไงมาบ้างมีของแต่งชิ้นไหนบ้างได้มาแบบนี้เลยเราไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มสักอันเลย
ยังนะผมยังไม่ได้แต่งอะไรเลยก็ได้มา
ก็คือได้มายังไงก็คือทุกทุกวันนี้ก็ยังอยู่อย่างนั้น
ใช่
ท่อก็แบบนี้เลย
ใช่
คือท่อแบรนด์อะไรเล่าให้ฟัง
<laughs> ผมยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
ใช่
ไม่รู้อีกแล้วยังไม่มีใครรายงานมาอีกแล้วเดี๋ยวผมขอสันนิษฐานเลยแล้วกัน
เออ เออ
ว่ามันคือท่อคาร์บอนน่าจะเป็นงานไทยทั่วไปนะครับผมแล้วก็คอก็น่าจะเป็นสแตนเลส
ใช่สแตนเลส
ทั่วไปประมาณนั้น
สแตนเลสทำลายเห็นไหมเนี่ย
ทำลายคือ
ใช่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นลายอยู่เนี่ย
อ๋อเป็นลาย
ยิงลายมา
เออ ของแต่งชิ้นต่อไปนี่คาร์บอน
ใช่
กันรอยแล้วก็
อันนี้ซื้อเอง
ซื้อเองเลยใช่ไหมแต่งเองด้วย
ใช่ ใช่
เป็นอะไรแต่งชิ้นแรกเลย
ใช่อันนี้ชิ้นแรกเลยชิ้นเดียวในรถ
เฮ้ย สุดโป๊
ชิ้นแรกเลยชิ้นเดียว
แล้วต่อมานี่
ใช่
ปลายแฮนด์ลิโซมาแล้วก็ปลอกแฮนด์
โดมิโน
เดมิโนแล้วก็นี่ชิวชิวจะเป็นชิวไม่ใช่ว่าชิว smoke นะเป็นชิวดำเลย
ใช่ครับเป็นชิวดำ
เป็นชิวดำเลยอุดกระจกลิโซมาประมาณนั้นก็คันนี้อยู่กับเรากี่ปีแล้วฮะใกล้หมดงวดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วเป็นไทยแล้วเนี่ยนี่
เฮ้ยจนเอาไปรีใหม่แล้ว
เอาไปรี
เออ
เอาไปรีมาอีกกี่ปีฮะ
ปีนิดๆใช่
ปีนิดๆก็เคยขี่เร็วสุดเท่าไหร่
เอ่อสองสี่
สองร้อยสี่สิบเคยไปลงสนามไหม
ครับ ไม่เคย
ไม่เคยเลยเคยขี่ใช้ในราชการไหมคือแบบเราขี่ตามจับผู้ร้ายเลยอะไรเงี้ยขี่เหมือนในหนังเลย มีไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
เคยแต่ขับของไอ้รถตำรวจครับ
อ่า รถตำรวจรุ่นอะไร
วีอาร์สามร้อย
ทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทัน
อืม
วิ่งวิ่งไล่จับคนเถ่าเล่นเล่นการพนัน คิดว่าจะเล่นอีกนานไหมรถแบบนี้
เล่นจนกว่าจะไม่มีแรงเล่นแหละพี่ใช่ขับไปเรื่อยๆก็เยอะอยู่ครับ
เล่นจนกว่าจะไม่มีแรง ตำรวจเขาขี่กันเยอะไหมบิ๊กไบค์นี่ อย่างที่เรารู้จักอะ
ก็กลุ่มเพื่อนก็มีครับ
กลุ่มเพื่อนก็มีมีแบบกลุ่มบิ๊กไบค์ที่เป็นตำรวจไหม
กลุ่มบิ๊กไบค์ที่เป็นตำรวจเลยใช่ไหมครับก็ส่วนมากเขาก็ไปแฝงตัวตามกลุ่มต่างๆ
อืมใช่ แบบนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วเราเราโดนแล้วโดนแล้วก็ในเฟซก็มีเพื่อนตำรวจเยอะเหมือนกันที่เล่นตำรวจก็เล่นบิ๊กไบค์เยอะเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเอาเวลาไหนมาเล่นเหมือนกันเนาะปกติแล้ววันหยุดของตำรวจเขามีไหม
<laughs> ก็ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมี
ใช่
ถ้าจะไปออกทริปด้วยกันอย่างนี้ก็คือ
ต้อง
ต้องโดดละ
ลาต้องเขียนเวลาไป
ต้องลาต้อง เขียนใบลาไป
ใช่
เคยไหมครับแบบเราเป็นตำรวจแบบเนี้ยแล้วขี่รถเข้าไปเจอด่านตำรวจจับอะไรอย่างเงี้ยท่อดังอะไรเงี้ย
เคยครับ
เคยอยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราพูดกับเขายังไงมั่งเออ
เสียค่าปรับไปตามระเบียบครับ
เสียเลย เราไม่แบบเฮ้ยผมเป็นตำรวจนะช่วยช่วยผมหน่อยไม่ไม่ได้เคยไม่ไม่เอาอาชีพตัวเองมา
ก็ไม่ครับไม่
ก็คือยอมรับไปเลยเป็นตำรวจดีถือว่าเป็นตำรวจดี
ครับ เราเรากล้าขับเราก็ต้อง
อ่า
กล้า
กล้าโดนปรับใช่ไหมแต่ก็
ที่จะเออโดนปรับใช่ครับ
ส่วนมากท่อนะครับก็คุยกับตำรวจดีๆคุยกับพี่เขาดีๆนะผมว่าไม่เกิน หนึ่งพัน เอาเต็มที่เลย หนึ่งพัน บาทเนาะถ้าคุยกันได้ก็สองร้อยถ้าคุยไม่ได้จริงๆก็พันหนึ่งเท่าที่ประสบการณ์ที่ผมโดนจับท่อมานับไม่ถ้วนแล้วจำไม่ค่อยได้แล้วคิดว่ามันมีข้อดีไหมท่อลั่น
ในความคิดผมนะพี่
เออเนี่ยความคิดตำรวจ
ก็ ดีนะ
ดีอย่างไรไม่ดีอย่างไรอ่ะ
หนึ่งอะเวลาเราขับรถไปคันข้างหน้าเขาจะได้รู้ว่าเออเนี่ยบิ๊กไบค์มานะ
อ่า อ่า เฮ้ยจริง
อย่างเช่นไปเจอทางร่วมทางแยกอย่างเงี้ยพี่
อ่าฮะ
บางทีการมองเห็นของคนเรามันไม่ได้มองเห็นถึงร้อยแปดสิบองศาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเราต้องหันดูบางทีเขาก็มองไม่เห็น
อืม เนาะคือ มันก็ biker อย่างเราเราเขาก็จะคิดอย่างนั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าคนที่เขาเกลียดหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบ anti เกี่ยวกับบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยเขาไม่รู้เขาจะคิดยังไงเนาะแต่ในความคิดของผมนะผมจะคิดมองบวกทางด้านตัวเองเลยนะพูดเอาตัวเองก็คืออย่างที่ตำรวจบอกอย่างที่ตั้มบอกนะครับว่าอย่างเรามาเร็วๆมาไกลๆอย่างเงี้ยคนที่ออกจากซอยหมูเห็ดเป็ดไก่หมาเอออะไรที่จะตัดมันมีเสียงตัวนี้ช่วยเอาหนึ่งนะมันช่วยแน่นอนแหละคนจะรู้เลยหรือไม่ก็คันข้างหน้าจะได้ยินเสียงว่าเอ้ยมาแล้วเขาก็ดูกระจกหลังได้เคยนะผมเคยขี่แบบท่อเดิมๆแล้วแบบอยู่ข้างหน้าได้แท้แบบเขาไม่มองขวาเลยอ่ะเออคือเขาแบบมาปุ๊บเขาก็ออกซ้ายเขาเขาก็ออกเลยหรือไม่เขาก็ไปกลางสี่แยกไปเลยซึ่งเรากำลังมาอย่างเงี้ยเขามาอย่างเงี้ยเขาไม่มองเลยนะครับแต่ถ้าเป็นบิ๊กไบค์มันได้ยินเสียงท่อนะถ้าท่อลั่นช่วยเยอะแหละเอาเป็นว่าผมรอดรอดชีวิตมาเพราะเสียงท่อก็เยอะท่อมันต้องคู่กับบิ๊กไบค์อยู่แล้วท่อเสียงดังลั่นเนาะมันก็ต้องเออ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 พี่หมูโดดโดดนู่นดิ
ใช่ครับ
โดดดินนู่น
โดนนู่น
อ้าวทำไมจิไม่เคยแกมาไงไปไง โอ้เทพูดอ่ะนอกจาก ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ แล้วคิดอยากจะเปลี่ยนไปขี่รุ่นอื่นอีกไหมที่จริงก็ขี่รถวิบากด้วยกันนะใช่ไหมถ้า
ใช่ครับ
ทางฝุ่นทางอะไรก็คือขี่ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้า อาร์ ด้วยกันอย่างแบบนี้เลยแต่ด้วยความที่ตอนนี้แขนผมมัน ยังไม่หายก็เลยยังไม่ค่อยได้ไปก็ให้แต่พี่หมูไปคนเดียวป่านนี้แก skill เทพแล้วนะหน้าฝนแบบนี้ก็คือผมบอกเลยครับทุกคนถ้าใครที่ยังไม่เคยขี่วิบากอ่ะมันเลยตอนนี้
พี่หมูเขา
เออ
ถ้าหากเราไปขับด้วยเขาคงไม่ขี่รอเราหรอกเขาเทพหรอก
ไม่รอไม่รอหรอกเขาระดับแบบแชมป์ประเทศไทยแล้วเนาะจะมา
เออ ธรรมดาแหละ <laughs>
สมัครเล่นตะโปกดากแบบเราได้ไงไม่เจ๊ต้องขี่ด้วยหรอกจะเปลี่ยนรุ่นไหมแบบผมไงผมนี่เปลี่ยนทุกปีเลย
ก็ถ้ามีตังค์ก็อยากจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็น
อืม
สาม อาร์ ครับ
สามอาจะไม่นอกใจ Honda เลย
<laughs> จะไม่นอกใจ
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบเอาตรงๆนะพี่
เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะเขาไม่ได้จ่ายแล้วนะอย่าไปพูดย่อเยอะ
ขับง่ายเออ เออนั่นแหละเขาเขาเขาไม่จ่ายนะแต่มันขับง่ายอะพี่
อ่าก็คือเท่าที่ผมเคยสัมผัสมาเนาะอย่าง ซี บี อาร์ เนี่ยใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นรถที่ขับง่ายผู้หญิงขับง่ายเด็กขับง่ายคนที่เริ่มขับบิ๊กไบค์เริ่มขับ ซี บี อาร์ ตัวนี้คือขับง่ายมากสร้างมาเพื่อขับง่าย
ใช่ใช่ ใช่
มันง่ายยังไงบ้างตำรวจนะ
เวลาออกตัวมันไม่เหมือนกับ ค่ายอื่นนะค่ายอื่นเขามาดังใจเลยแต่ค่ายนี้นี่มันต้องมีเค้นกันบ้าง
อ่า มีเข็นกันสุดๆถ้าควายกับ
ใช่
<coughs> เงี้ยเนาะ
อืมแต่มันก็ขับง่ายนะผมว่ามันไม่กระโชกโฮกฮาก
ใช่ มันก็ไม่ได้ขี่ทุกวันหรอกเนาะ
ใช่ครับ
แต่มันคือมันขี่อาทิตย์ละวันสองวันใช่ไหมมันก็มีความสุขนะเอาจริงๆแล้วแต่ทุกวันนี้ผมสามารถขี่ได้ทุกวันแล้วแต่จะไปหรือว่าท้องฟ้าฝนเป็นใจไหมแค่นั้นเองเนาะเคยไหมพ่อแม่พ่อตาแม่ยายเมียสั่งเออเลิกขี่ซะอะไรเงี้ย
ใช่ เคยครับ
เคยเล่าให้ฟัง
เขาว่าอันตราย
ว่าอันตราย แค่นี้
ใช่ครับ
ทำไมมันเป็นคนพูดน้อยจังวะ เออรายการมันมันมันไปไม่ไหวนะนี่รายการมันอืดๆยังไงหน่วง
คือ พ่อกับแม่ผมเนี่ยห้ามเลยขายซะลูกเอาเงินไปทำอย่างอื่นซะชีวิตเราที่เราก็ต้องอยากหาความสุขให้เราบ้างเนาะ
อ่า อ่าใช่ใช่
เราไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
มันไม่ได้ดราม่านะทุกคนคือแบบบางคนเขาชอบถ้าบางคนตกปลาเขาก็ชอบตกปลาใช่ไหม
ใช่ ใช่บางคน
คนชอบเดินจงกรมวิปัสสนาในวัดเขาก็ชอบมันก็มันขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนน่ะบางคนทำอะไรมีความสุขเขาก็จะทำอันนั้นบ่อยเนาะ
ใช่ครับ
กินเหล้าเข้าผับเข้าบาร์เอออะไรเงี้ยมันคือความสุขของเขาอย่าไปว่าเขาเลยเราก็ความสุขทางนี้ของเราพี่หมูเมื่อก่อนแกก็เคยขี่ทางเรียบแบบนี้แต่ทุกวันแกมีความสุขทางด้านเข้าป่า
อืม ครับ ใช่ครับ
เล่นรถวิบากแบบมันแกชอบกว่าสายของแก แต่ผมก็จะพยายามขี่ทุกแนวมันสนุกดีพูดถึงเรื่องสองล้อมันมันมีอะไรให้ค้นหาเยอะแยะมากมาย
ใช่
สร้างมิตรภาพเนาะ
ใช่ครับ
นี่ยอด
ไปไหนก็มีแต่เพื่อน
อ่า เราขี่มาหลังโครงการนะครับหลังโครงการมันก็จะมีฝนตกหน่อย อ่า มีบ่อน้ำขังตอนแรกมันสะอาดกว่านี้นะ
เดี๋ยวกลับไปล้างไหม
เออเดี๋ยวค่อยฉีดน้ำใส่เลี้ยงปลาชอบเราชอบเลี้ยงปลาไหมหรือว่ายังไง
ชอบครับ
เออ
ผมชอบทำเกษตรมาก
มอสมึงว่าขัดขัดไหมมอส <laughs> ดูแล้วขัดขัดเนาะ
ทำไม
เออแบบขัดขัดแต่แบบเหมือนเหมือนกูกับมึงเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้อะไรเงี้ย
ทำไม ทำไม
นอกจากเป็นตำรวจแล้ว
อ่า
ชอบเลี้ยงปลา
ใช่ครับความฝันเด็กๆอีกแหละ
ความฝันว่า
ฝันว่าอยากจะเป็น
ไอ้นี่ฝันเยอะไป
โอ้เยอะมากเลยครับความฝันผมเนี่ยอยากจะเป็นเกษตรกรที่รวยที่สุดผมก็เลยชอบทางด้านเกษตร
ใครเป็นไอดอลเลยเกษตรกรที่ว่ารวยที่สุด
แกชื่อด็อกเตอร์อะไรนะที่
คนไทยไหม
คนไทยครับคนไทย
รวยที่สุดแบบไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกไม่รวยที่สุดครับแกเป็นคนที่รวยความคิดมาก
อ่า ชื่อพี่เสี่ยหมูใช่ไหม
<laughs> ชื่อด็อกเตอร์วิมลหรืออะไรแหละที่แกเกษียณตัวเองออกไปทำเกษตรผมว่ามันน่าจะมีความสุขนะและทุกครั้งที่ผมทำผมก็มีความสุขเหมือนกันกับการขับรถเลย
อืม เฮ้ยใช่ไหมน่า
จริง จริง
แต่ไปเมื่อกี้คือไอ้ที่ไร่ที่สวนนี่คือรกนะ
ธรรมชาติไง ทำแบบธรรมชาติ
โคตรรกอ่ะ
เออ
โอเคก็ประมาณนี้แล้วค่ำๆแล้วนะครับก็ได้รู้ประวัติของตำรวจตั้มนิดนึงเท่าที่เราอยากให้รู้จักแล้วกันมันจะเป็นผลต่องานเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวภูมิกับเข้ามาดูเดี๋ยวลุงตู่เข้ามาดูไม่เกี่ยวกับลุงตู่ <laughs> เยอะแล้วฟังเสียงท่อดีกว่าเว้ยอาจจะเคยได้ยินกันมาแล้วเนาะสำหรับเสียงท่อตำรวจสตาร์ทเลย เสียงก็ประมาณนี้แหละ ถ้าว่างๆ เดี๋ยวผมจะเอาท่อที่ใส่ อาร์ วัน เมื่อก่อนปาดใส่เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่อยากจะรู้จักจะจะกดติดตามตำรวจตั้มได้ที่ Facebook
พิทยาโทโล
อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ
ครับผม
ก็ไปกดติดตามนะครับ ผมก็เห็นอยู่ด้วยกันขี่ด้วยกันส่วนมากก็ขี่ด้วยกันในในกวนเลซ่านี่แหละ
ครับ
เราก็นี่แหละไปกัน สามสี่ คันทุกคนน่ะคือได้ดูคลิปแล้วก็เห็นทำไม อาร์ สิบห้า ไปด้วยได้ทำไม อาร์ สาม ไปไปด้วยก็ได้ แต่ที่จริงแล้วเราก็ไม่ได้ขี่กันโหด
ใช่
เขาขี่กันร้อยห้าร้อยหกเพราะมีผู้หญิงขี่ด้วย ขี่ไม่อยากเกินร้อยห้าร้อยหกเพราะว่าอันตรายเพราะเป็นห่วงผู้หญิงไหนหยกไปด้วยอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากจะขี่เร็วขี่ช้าๆกันอย่างเงี้ยได้ออกจากบ้านได้ขี่ได้ได้ feel แค่นั้นเองใครที่อยากจะไปด้วยก็บอกได้ส่วนมากจะออกทุกทุกเสาร์ไม่ก็อาทิตย์คราวต่อไปก็อาจจะออกเสาร์หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าอาทิตย์ถ้าแขนหายก็อาจจะเข้าป่ากับพี่หมูโอเควันนี้มืดค่ำแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณตำรวจตั้มมากๆวันนี้ที่มาเล่าประวัติให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามชมกันด้วยฝากกด subscribe กด ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยวันนี้ขอบคุณตำรวจตั้มขอขอบคุณครับ